สวัสดีท่านผู้ชมครับ รับชมกันอีกคลิปหนึ่งครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว วันนี้ครับ ย้ายจากของเสี่ยเสมครับ ก็มาที่นี่ครับผม ตัวนี้งานเหมาครับ เหมา แถวนี้เขาเรียกว่าเป็นหินครับ เป็นหินทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยรอบที่แล้วเราไปขุดที่นั่นครับนั่น ขุดที่นั่นนะครับ ตอนเราซ่านีมาก็ได้เปลี่ยนแขวคือกันนะครับ จังค่อยได้ มานี่ก็มาขุดอยู่ใกล้ๆกันครับพี่น้อง ใกล้ๆกัน แต่ว่าเป็นแควเดียวกันครับ จะมีหินครับ สุดท้ายก็เอาฟันปีศาจมาใส่ครับ พี่น้องชายไรของเราวันนี้ครับ เอาเบิ่งกัน หวานสิสู้ไหวปะ เมื่อวานนี้ได้มาจิ้มดองดูครับเนี่ย มาจิ้มดูนะครับ มาเสียบลองดู ก็ค่อนข้างที่จะแข็งครับ แข็งอยู่ครับ แต่วันนี้นะครับผม วันนี้เอาแคทมาครับ รอบที่แล้ว เอาซานี่มา รอบนี้เป็นแคทครับ ว่าสิเปลี่ยนนั่นปีกขางน้ำสารวัตรหมุนบ่ออกครับ
ตัดละเอียดละโต
บ่คืออยู่ น้ำมันห้องเหรอเอาไม่มันลุกมา
หมุนแขวคางบ่ออกครับพี่น้อง ปีกคางนี่ น็อตมันแน่นคักแล้ว ต้องแก๊สเป่าอย่างเดียว กำนั่นมาได้เด้ท่านน่ะ กำ ย่ำกำแขนระวังเด้อกำมุงกีห้ามกำเขาจำ กำจำบ่ได้ นี่ ขวดเลย บ่มีอันนั้นบ่ นี่บ่ มีค้อนใหญ่สุดนี่บ่ โอ้ อันนี้ค้อนใหญ่ที่สุดแล้ว
มีซ้ำนี่ ไม่กล้าตายเราเลย
เขาวะ
ซื้อไว้
มันต้องเอา มีเหล็กทรงบ่
บ่ตรง
เหนียว ใส่จั่งซี้ แล้วก็ผู้หนึ่งจับ จับดีๆ แต่ใส่
เอาซุปขึ้นไป
โว้ย ล้ม เล็งดีๆ ฟาดแห้งๆ เลย
ถือว่า บ่เข้า มันก็บ่เข้า อิหยังของมัน
สูบไปทางนอกมันเข้าบ่หั่น
จะตรงอยู่ดีล่ะ เอา มีเป็ด
ป่านนี้
ขอนหน่อยเองวะ
ปังเข้าไปได้เลยป่านนี้
เออ
คิม
บ่มีขอนยี่กว่านี้บ่
บ่ เบิดแล้ว
เอา
มันต้องตีแฮงปึ้งทีเดียวเลยไหม จั่งว่าสิได้ ตีคอยมันบ่ได้เด้ กวดทีเดียวเลย
ปอนๆ กัน
ข้างนอกมันเข้าหมด
อยู่อีกข้างหนึ่งพุ่น
มึงอยากมันลงบ่บัดน่ะ มากินข้าวด้วยเหรอ
ตรงอยู่นี่ มีแต่บ่มีขอนกันซื่อ
เอาแขวมัน แขว
เอ๊ะ แกนนี่บ่ได้บ่นี่
ยัง
เข้ารถเนาะ
เออ ได้มา เผารถน่ะ เออ นั่นแหละ ดี ดีกว่านี่หลาย ทุ่งเลย จอด โอ้ย ตีจั่งซั่น จอด จั่งซี้ เดี๋ยวก็จับดีๆ จับ จับ ให้พ่อใหญ่เป็ดจับค่อยสิได้
จะเป็ดตี
เออ คุยทางในตี ทุ่งนะ ทุ่งไหม ทุ่งไหม
ติดพอดีครับ ปกติพวกเข้มหมดแล้ววะ
มันตรงหูอยู่มันเขียนว่ามีขอนตอกซื่อๆอยู่เลย
ชิมอยู่หั่นมาขับจับ
ผ่อน
มันนั่น
มี
ค่อยสิกล้าตีแห้ง จับมันไว้
โอ้ยิ้มเลย
ชิมล็อกเลย มันก็ค่อยนั่น
มันจะเลี่ยนอย่างนั้นมึง
เอานั่นมาถุงมึงด้วยนั่น
มึงควรเนี่ยแปลว่าคุณเนี่ยเป็นเตี้ยควรเนี่ย
เหล็กกระทุ้งอ่ะ ทุงซื้อนี่ได้บ่ได้บ่
มันควรเนี่ยนะที่เอาออกที่ตรงๆเนี่ยควรนะ เตี้ย บาดใจไว้เยอะไว้
ทุงตึกนี่บ่ได้เลยบ่ลุงเป็ด เออ
มันก็บ่ถนัดอีกแล้วมือยังไม่ตำมันนี่ล่ะ
มือต่ำเนี่ยเยอะ
แตกก็จอน
ไปหักคนนี้มึง ไปพัฒนา ปั่นเจีย
เออมันก็ นี่แหละนี่ แห้งใส่มันก็ได้อยู่เด้ล่ะแต่มันบ่นี่ซื่อ
มาใครเขาเนาะ มาเลยมัน
มา
มา
พอแล้ว คือหลวมแห้งแท้ หึ
ตะเละตะเละเลยว่ะ
เออหลวมแห้งแท้บัดนี้
นี่มันลืมบ่
ขี้ดินเขาก็นั่นเนาะ
ที่ดินเขาไปไกลอยู่แล้วติ
เอาแหวนใส่อีกนะ แหวนเก่ามันห้องทับเลยนะ ห้องข้างนะ
มากินเขาน้อยมันก็เนี่ย
ห้องข้าง
อืม
เก็บแว่นเก่ามัน
แหวนเก่าหนุนนะ หลวมแห้งพด ฟันปีศาจเพื่อเล่นกับหิน โอ้หลวมมาพี่น้อง
เอาไป ส่งว่า
ไป
บ่ฟิตเลย
แห้งๆ มาเลย
ลงหลวมแห้งแต่ว่าเนี่ย บ่ได้เป็นน้ำเฮาเกียร์เทียนั่นเด้เนาะ เพราะว่านี่มันโกนใหญ่ครับเนี่ย ฟันนี่มันหูใหญ่
มาเบิ่งอยู่ดีใจมั้ยเฮีย
เดี๋ยวเนี่ยไอ้อุ้มแล้ว
ไอ้บ้านก็จะสีเขียวอ่ะ
เขามันก็แน่นอน
โอ้กินน้ำเลยหลัง ว่าแต่น้ำโยนในหลัง
เวลาพับแขนเข้าสุดนะครับ พับบุ้งกีเข้าเนี่ย ขูดตรงนั้นแน่นอน ตัวนี้ แคท เวลาดินยัดเข้าไปมันก็จะ แต่ว่าส่วนดินเขาที่
มาเงี้ยกัน มาเงี้ยกัน
ฮะ ยังไม่ต้องทางเหนือ ทางเลย
รูนี้มันใหญ่เกินไป
หมักไป
เรียนอ่ะ
โอ้ยอยู่ว่านั่นมาเนาะ มึงดีแล้ววัด
ตัวดินจะเขาเงี้ยแล้วร้อนมาเนี่ย
นี่ฟันที่เราเปลี่ยนออก
เดี๋ยว เขาไม่หอเนาะเดี๋ยวสั้นนี้ไม่เคยชัดเนาะ เดี๋ยวเนาะ ยังไหวหันปืนมันว่าจับ
เอามาเจาะโดยเฉพาะ
เห็นไหมตัว ผู้ชายก็ได้เปลี่ยนเกี่ยวเนาะ เอาเงี้ยวันนี้
วัดไปเนี่ย จอด ขับรถไปไว้อู่ พระอาจารย์รถพระธรรมเลยนะ
ของลงแล้ววัด ทำเกี่ยวแล้วไป
จอดขับรถไปให้อาจารย์เราเบิ่งให้ เราดัดแปลงให้ คิดเขาแล้ว
เจ๊จ่อจัดแม่
วัด
โอ้ยจะตันกูกลัว เพราะว่าก็ขี้เป็นวันต้องว่าเนาะ
วัดพื้นที่ครับ
บ้านกุ้มเนาะเรื่องอะไรเพื่อนเลย
ตัวนี้เราจะขุด เป็นงานขุด คลองปลูกต้นมะพร้าว
เข้าเลยนะพี่
ที่เพิ่นไปจั่งใดมาจั่งใดก่อนนี่
นะครับไปฮัน
โค้งเลยบ่ มันสิโค้งมานี่บ่
ครับไปตามแดน
เวลาขุดคลองเนี่ยเราขุดโค้งไปตามนั่นเล่นบ่
ครับ
คลองที่สองก็โค้งไปคือกัน ขุดคลอง ไส้ไก่ โอเคครับเดี๋ยวติดตามดูกัน ว่าจะเจาะ เป็นยังไงบ้าง กำลังกินข้าวกันครับ
กำลังกินเนี่ยมันเอาอ่อนๆซะก่อน เที่ยงไปมาว่ากันมัน
อย่าง
ครับ
เอากินกิน
ข้าวมันไก่
กินในเต้าหู้แล้ววะ
น้ำจิ้มแซ่บกว่าน้ำจิ้มนะ
เจ้าของคนมาไปน่ะ
มาสองเที่ยแล้วมื้อเช้า
มาวางเลย
เขาไปกินเขาด้วย
เป็นตาได้บ่ละละเต้
เนี่ยมันยันไม่ได้
ซื้อทอซื้อหยังเหรอ
เฮ็ดให้นี่เฮ็ดให้มันได้เนี่ยได้เร็วนะ
อัดฉีดมาเลยแม่ฮู้ว่า พรชัยเว้ยอัดฉีดมาอัดฉีดมามันบ่ แต่เท่านี้เพิ่นก็ตื่นแล้วบ่
มันเฮ็ดมือหนึงมือเดียวเนาะ3 มื้อพุ่นเนาะ2 มื้อ3 มื้อพุ่นเนาะ
อะไรบางคนเดียวอยู่เรื่องนี้เป็นเกี่ยว เกี่ยวอยู่เรื่องยางว่าหน้าอยู่บ่ได้บอก
โอ้กูยันหลุดออกอยู่เด้อแขวน่ะ ยามสั่นมันสิเกะเลิงเกะเลิง
รู้จัก
ฮะ
กินเขาอยู่
ค่อยออกก็เป็น แม่ง
ยามเฮาจกมาเฮาสิดพุงกีไปจังซี่ทะเลิงออกแบบนี้ คุณเนาะ ปาดหูยิงกว่ากันหลายครับ
โอ้ยังว่าหู ลูกเต่า แต่หูล้มสลักที่ดีไปแล้ว
กินนี่กินบ่ดีเลยครับ เดี๋ยว ค่อยใจ
มันเทียมหนึ่งค่าเนี่ย